คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับ เน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่1นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับเดือนใหม่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมให้ไปนะครับเลขเด่นนะครับก็เข้านะครับผม เข้า36กับ31นะครับเน้นรอบให้ก็เข้านะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางที่ผมให้ไปนะครับ สูตรนี้นะครับผมพลาดยากนะครับ2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับ16งวดนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่1ต้อนรับเดือนใหม่นะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับตัวเลขก็มาชมผลงานนะครับว่าแอดมินให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับผมในงวดวันที่30สิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้อนรับสิ้นเดือนนะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับ มีเลขเด่นนะครับคือเลข0กับเลข3นะครับ เลขตารางนะครับเลข0มานะครับเลข3มานะครับเลข1ก็มานะครับเลข5ก็มานะครับเลข8ก็มานะครับเลข4มานะครับ มาหมดทุกตัวเลยนะครับผมเพิ่งมาครับเมื่อวานนะครับวันที่30ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องครับต้องผิดหวังนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับเลขที่ออกนะครับนอยเฉพาะกิจ429 59นะครับผม9มาแบบสนั่นฝันเฟือนเลยนะครับเมื่อวานนะครับ รอบแรกพี่น้องก็จะตกใจเลยนะครับ79นะครับ079นะครับ95นะครับไม่มานะครับเน้นรอบนะครับให้85นะครับผมออก95นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับถ้าลูด3ถ้าลูด3ไม่เข้านะครับ มาดูรอบปกตินะครับรอบปกตินะครับรอบนี้ได้เฮนะครับ เข้าตามตัวติ๊กนะครับ3113นะครับ งวดนี้ให้เด่น1วิ่ง1นะครับ เข้านะครับผมพี่น้อง ถ้าสายวิ่ง3นะครับจะเข้า36อีกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้า2น้อยนะครับเมื่อวานนะครับ ไม่ทำให้พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ16งวดซ้อนแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนี้นะครับพลาดยากนะครับผมพี่น้อง ถือว่าพี่น้องถ้าได้ตัวรูด2ตัวไปรูดนะครับก็พลาดยากนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสิ้นเดือนเมื่อกี้นะครับ สำหรับรอบนี้แอดมินชอบ4นะครับให้เด่น4นะครับออก49นะครับ 49 กับ 51 851 นะครับ ให้ 54 นะครับ แล้วก็ 47 49 ไปเมื่อถึงนะครับผมพี่น้องเนาะก็ขาบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดเจาะ 4 ได้ดีใจนะครับ เจาะตามรอบนี่เข้าตามรอบนะครับอัน 1 อันนี้ 4 นะครับ ก็เข้าตามรอบนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ไม่แพ้กันนะครับผมพี่น้อง เม็ดเดียวเน้นๆเมื่อวานนะครับก็ให้เด่น3รูด3นะครับก็โอเคนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็เข้าต่องวดนะครับ เริ่มใหม่ก็จะเป็นงวดที่4หรือที่5ไม่แน่ใจนะครับก็คอยไปรับชมกันต่อนะครับ นะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่1นะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันนะครับกับตัวเลขแนวทางวันที่1นะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องมีความโชคดีนะครับต้อนรับ เดือนใหม่นะครับผมเดือนพฤษภานะครับก็มาชมตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เลขเด่นก็จะมีนะครับ1นะครับ8นะครับ5นะครับ0นะครับ3นะครับ9นะครับ เลขเด่นเน้นนะครับก็จะมี2ตัวเด่นก็จะมี1กับ8นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ เด่น8นะครับรอบแรกเจาะ8นะครับเจาะให้8เลยนะครับ พรุ่งนี้เจาะ8นะครับรอบแรกนะครับก็จะมี85นะครับ08นะครับ48นะครับ18นะครับ98นะครับเลขเด่นก็จะเป็น18นะครับ85นะครับ48นะครับ3คู่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ ลูด8นะครับผมพี่น้องหรือพี่น้องจะลูด1ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับผมพี่น้องสำหรับเม็ดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับก็ตามรับชมเม็ดเดียวได้เลยนะครับสายวิ่งสายลูดไม่ควรพลาดนะครับ ครับผมก็มาดูนะครับในรอบปกตินะครับรอบปกติรอบนี้เจาะได้1เหมือนเดิมนะครับ ทำตามสูตรตำรางพลาดยากนะครับผมวานก็เจาะได้1ก็เข้า3 1นะครับ ก็มาดูนะครับก็จะให้นะครับ71นะครับ21นะครับ16นะครับ51นะครับ31นะครับ5คู่นะครับรอบนี้นะครับหรือว่าพี่น้องที่ชอบวิ่งชอบรูดก็รูดเลยนะครับถ้าชอบ1นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะติ๊กให้นะครับ51นะครับ61นะครับ71นะครับ3คู่นะครับ สำหรับ21กับ31นะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบปกตินะครับเน้นรอบให้นะครับ มาดูรอบ VIP กันบ้างนะครับผมพี่น้อง VIP จับเลข5นะครับผมได้เลข5นะครับก็จะมี75นะครับ95นะครับ15นะครับ53นะครับ45นะครับ สำหรับตัวเลขในรอบ VIP นะครับสายวิ่งสายรูดก็ เหมือนเมื่อวานนะครับได้4ถ้ารูดเลยนะครับได้49แน่นอนนะครับ ก็มาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่นก็จะให้นะครับ75นะครับ53นะครับ 95นะครับ3คู่นะครับผมสำหรับชุดเด่นนะครับชุดรองก็จะเป็น15นะครับกับ45นะครับผมชุดรองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุดพิเศษ3ตัวนะครับก็จะมี785นะครับ781ครับ785นะครับคือตัวเด่นนะครับ718ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวในรอบปกตินะครับก็จะได้971นะครับ061นะครับ971คือตัวเด่นนะครับ016ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับก็มาดูรอบ VIP กันบ้างนะครับผม รอบ VIP ก็จะมี975นะครับ053นะครับ975คือตัวเด่นนะครับ053ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็นี่นะครับตัวเลขที่ออกเมื่อวานนะครับรอบพิเศษนะครับรอบปกตินะครับ079นะครับ95นะครับ รอบปกตินะครับ376นะครับ31นะครับ รอบ VIP 851นะครับ49นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับแอดมินให้เด่น3ไปนะครับเด่น3รูด3นะครับก็ โอเคนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดมินนะครับไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมพี่น้อง ชมเพื่อความรุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปออกมาต่อไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เขามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะครับทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตามนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องมีความโชคดีนะครับต้อนรับเดือนใหม่นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับผมพี่น้องมีโชคมีลาภนะครับเลขเข้าตามตารางนะครับตามซอกตามตารางที่แอดมินวางไว้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ